มันแปลกนะ ยังไงหรอ ทำไมคนบางคนอ่ะ กินเบียร์แล้วยังหน้าตาดีอยู่อ่ะ กินเบียร์ จริงเหรอ อืม คนญี่ปุ่นอ่ะ แกก็ดูดิ ผู้หญิงเขาก็กินเหล้ากันนะ แต่ทำไมเขายังหน้าตาดีอยู่วะ เออ งงมา อาจจะเป็นเพราะผิววะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เหล้าบ้านเขามีคุณภาพมากกว่าเหล้าบ้านเรา เออ ก็เป็นไปได้แต่จะเป็นที่คน บางคนอาจจะกินแบบ ไม่ใช่ บางคนเขากินน้อยอ่ะ กินยังไงวะ คือคนเกาหลีอะดาราเกาหลีก็กินเหล้าหลายคนนะ ไม่บางคนอะ ยังไงวะ เอางี้ บางคนตับมันดีอะมันขับพิษได้ มันกินผักด้วยอะ อย่างคนเกาหลีอะมันกินกิมจิ มันกินผักล้างพิษด้วยไงเข้าใจปะแต่วินมอไซค์อะกินเหล้าแล้วสูบบุหรี่แล้วก็ดูดยาเสพติดต่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเฮียสี่ขั้นตอนเลย <laughs> ฉันว่ามันเป็นที่คนแหละเข้าใจปะแต่อย่ากินมาก กินพอเป็นกระใส อาทิตย์ละครั้งแบบอย่าเยอะๆไปเดี๋ยวมันจะไม่ดี